สวัสดีค่ะ คุณอารามทำอะไรอยู่คะ
กำลังพรวนดินข้าวโพดอยู่ครับ
ว้าว ข้าวโพดอะไรคะ
ข้าวโพดราชินี
ทับทิมสยาม
ทับทิมสยาม
<laughs> พ่อแอบจำไม่ได้นะคะ นี่คุณอารามนะคะ อายุเจ็ดสิบสี่ขวบแล้ว เจ็ดสิบสามหรือเจ็ดสิบสี่พ่อ
สิบสาม
เจ็ดสิบสามโอเค เพิ่มให้ไม่ดีเนาะ อ่า สามสิบเจ็ดปีนะ สามสิบเจ็ดปีบริบูรณ์ แล้วข้าวโพดนี่ได้กี่วันละคะ
ได้ยี่สิบเอ็ดวันครับ
ยี่สิบเอ็ดวัน อันนี้เป็นล็อตที่สามที่เราปลูกนะคะ ปลูกแบบอินทรีย์แท้ๆเลยเนาะ ไม่มีสารเคมีเลยใช่ไหม
ไม่มีเลย
โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวรอติดตามชมข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดราชินีทับทิมสยาม ยี่ห้อ แบรนด์ว่านหวานนะคะ อ่า โอเคค่ะ วันนี้ไปแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายคุณราม โอเค สวัสดีค่ะ นี้เราปลูกข้าวโพดราชินีทับทิมสยามเองเลยนะคะ อยู่นู่นค่ะ นี่ มีคนพรวนดิน แต่ว่าเราปลูกแบบ เอ่อ ไม่เยอะเนาะ แต่ว่าเราเน้นคุณภาพที่เราปลูกนะคะ ตอนนี้ข้าวโพดยี่ห้อว่านหวาน ตอนนี้ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด วัน อ่า อันเนี้ยเราปลูกจริงๆเลย นี่ เป็นแปลงเล็กๆ อันนี้แปลงเล็กๆ อีกฝั่งหนึ่งของ Nan Wannawat รีสอร์ทนะคะ ที่คุณพ่อเขามีกิจกรรมทำเนาะ ผู้สูงวัยหรือว่าเด็กๆก็สามารถมาปลูกได้นะคะ แล้วเรามีเมล็ดพันธุ์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไว้มาชมคลิปวิดีโอใหม่สำหรับการปลูกข้าวโพดราชินีทับทิมสยามนะคะ บ๊ายบายค่ะ